สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงจ้า บุกเงินไม่ใหญ่เงิงพี่น้องเอ้ย ห้าล้านสาว กำลังช่วยเข้าว่าซะแม่ปุ้งเฮาสิแตกก็บ่แตกสิมาซอยมันผ่ามื้อนี้แหละ โอ้ พาหลานมาหาป้า
สบายดี
เออ
หลานชาย
น้องน้ำสวัสดีลุงยังลูกสวัสดีค่ะ
โอ้หลานสาววะเนี่ย ฮะ
ให้ลุงกอดมึงด้วยค่ะ
อืม น่าหอมแต่ได้เลยเนี่ย
อาบน้ำบัด
อืม
สามมือตะกระปุกแป้งพะนะ
โอ้โห
อ้าวก็สังเกตมันว่าเขาปะนะ
กินแล้วหงเนี่ย
อ๋อ กินแล้วกิน
วันนั้นน่ะ เออกินแล้วหงอ่ะ โอ้ย
โอ้อาเพิ่นเนาะ
หลานสาวเนี่ย
บ่แม่นเครื่องหนึงแล้วบ่ในซุย
อืม
พี่เทนอย่าออกไปลุงมันจะลื่น
เออ
โพยังเงินกับบักอีกับกระโพดกับโพ สามหลังคาเฮือน
วันนี้ว่า ว่า
ฮะ
เราได้ที่เมื่อน่ะ ฮะ เราได้ที่เมื่อ
ไปบอกลูกหน่อยแม่เทนทำไมสิเมื่อ
วันที่สิบเก้า
ฮะผู้เป็นทางข้างลูกผู้
เอ๊ะ
วันที่ยังเกาะ
สิบเก้า
วันที่สิบเก้าจะสิเมื่อ
เมื่อใช่น่ะ
เมื่อใส่
ไทย
โอ้ยบันบาทเลย
เมื่อไทย <laughs> เออ
นี่หัวไทยนะวะบ่ม่วนบ่อยู่นี่
ม่วนอยี่เป็นน่ะ
น่ะ
อ้าว
น้องน้ำได้ม่วนอยู่วะ ฮะ
ม่วนบ่ลูก ฮะ
ม่วนบ่ เป็นชาวเว้ยเหรอเนาะเกลือที่ว่า
โอ้ย ไม่สักปีคนสิได้หาเล่น
เอ็งเอ้ยปิดน้ำก่อนแน่เขาสิ
ว่า
อัน
สีดอันนี้
ร้านเคยหมดแล้วนี่
ได้เล่นเคยบ่
ปิดแล้ว
นั่งอันนี้ลูก
แม่
พอเด้
แม่
อยู่เฮือน
พอเยื่อนเฮ็ดหยัง
ปิดน้ำให้ก่อน
ซักผ้า
เออซักผ้า
ได้สวนสวน
อิ๊ว เยื่อนซักผ้าพอ
พดชวนใหญ่เนี่ย
ก็ส่วนแทนนะ
ล่างอย่าง
กำลังโซโลมอนปนเปพี่น้องขำมากเลยกะ
นี่เงินชาวว่ากระทือเว้ย
แม่เงื้อไม่อาบน้ำให้มันน้องอีอ่ะเบิ้งอ่ะ
โอ้
เบิ้งสิสิหนีบมันเบิ้ง
เออลงช่วงไว้
โอ้ยแม่ปุ่งโพดโพเนาะมันเที่ยวสี่สิบสองสัปดาห์บ่เนาะ
เนี่ยกินอะไรพอ
แม่ปุ่ง
กินแล้วเขาบอกทำนะ
ย่านสี่สองสัปดาห์สี่สิบสองสัปดาห์อยู่
หอดด้วยเนาะสี่สิบสองสัปดาห์
มันกับหน่อยคนนะ
สม
เป็นบ่าวเป็นชาวเลยเนี่ย
สม สมมติสี่สิบสองสัปดาห์มันบอกออกด้วยสาเหตุอะไรแบบ
ไปผ่าแล้วเฮ้ยมันก็เกินคนเนาะ
มันมันชุดเท่านั้นแหละเนาะ
สี่สิบสองยังมีสี่สิบสามอยู่บ่
บ่มีนะหมอเขาเจ้ามีแค่สี่สิบสองสัปดาห์เท่านั้นลูกอยู่ในท้อง เรื่องมันก็สิบ่แม่นละติ
อืม มันเกิน
อันนี้ทิศที่สี่สิบเอ็ดได้นี่ทิศสี่สิบเอ็ดนะคะก็ได้สามมื้อ
น่ะ อืม
ยังบูซึกยังเลยอยู่ฉันแบบ
ช่องมึงง่วงเขาก็มา
ยังกี่สื่ออยู่
อืมฉันแบบสบายสบายอยู่เลย
ปลาง่วงหน้าคู่
อืม ปกตินะคนเฮาน่ะมันสามสิบแปด
เออสามสิบแปดสามสิบเก้าเหมือนหัวเช้านะ
นะ อืมสามสิบแปดสามสิบเก้า
สี่สิบ
สี่คันอย่างสูงสูงสุดก็สี่สิบ
เออ
บ่มีว่าสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองบางที
เออ
อยู่นะ
แต่เขาเขาเยอะห้าหรือสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองคันกายนั่นไปแล้วโบแมนแล้ว
อืม ออกมาลูกออกมาออกมา มันเฮิงเกินแล้ว
เมื่อจะบอกแล้วเมื่อจะบอกแล้ว
อืม
อืม
กินข้าวกับแจ่วได้คันบ่อยากออกมาเนาะ
เมื่อจะออกเมื่อจะบอกแล้ว
แม่เฒ่านี่สามสิบแปดสามสิบเก้า สี่
อีอีอีนางน้ำนี่
ซ้ำนี้นางนายมือข้างในสองพันแปด สองโลแปด
จากอันจากเดือนจากเดือนออก
<coughs> ปกติเลยเก้าเดือน
อืม
อืม กำหนดคลอดก็ ไปคลอดโลดปวดมาโลดมื้อน่ะ
ปวดปวดมือเดียวฮัลโหล
เออ อันกำหนดคลอดวันที่สามแม่นบ่ อันมื้อวันที่สามมันก็เริ่มไม่ได้บาดนี่
เออ
เออก่อนสิฮอดอันตีหนึ่งน่ะเที่ยงคืนไปเที่ยงคืนมันยังเป็นมานี่มื้อวันที่สามอยู่แม่นบ่ คลอด
ตัดแล้วผมพอตัวน่ะ
ตายแล้ว
มื้อนี้วันหยังทานทานหมอด็อกเตอร์นัดว่าภายในอาทิตย์นี้มื้อนี้ก็มันวันศุกร์มันสิเบิดอาทิตย์อีกเลย
อืม
อาทิตย์นี้เฮาก็ต้องเฮาก็ได้สามมื้อเนาะสามมื้อเฮาก็ต้องต่อไปอาทิตย์หน้าเนาะผมมันฮอดเจ็ดมื้อเด้เฮาก็ได้สี่สิบอาทิตย์
อืมอืม อืม อืมอืม บักเทนนี่ก็สิบสองกรกฎาคมมื้อสิบสองก็ปวดท้องโลด แบบตั้งแต่เช้าเลยแบบ <coughs> อยู่บ่ได้หุ่มหุ่ม แบบ
ยามยามแลงก็แห้งบ่
บ่ายยามมื้อแลงเริ่มสามสี่โมงห้าโมงมาบัดนี้ก็ ตั้งโทรศัพท์เบิ่งเนาะ ว่ามันบ่แม่นปวดขี้แล้วได้นี่ว่ามันเริ่มหุ่มหุ่มนั่นนี่ว่า อืม
อืม
เตรียมแล้วก็ ไอ้กับไอ้ตะกร้าผ้าอ้อม สมุดคลอด <coughs> ขึ้นรถก็จะไปส่งเข้าห้องอันคลอดสองทุ่ม ไปรอเนาะสี่ทุ่มคลอดบักเทน สามทุ่มห้าสิบสามเป๊ะมื้อที่สิบสองน่ะ
อืม
บ่มีพลาด
หมอเขาแน่นอน
<coughs> อืมพลาดคะแนนว่าเป็นผู้ชายก็เป๊ะผู้ชายโลด
อืม
อาจจะเป็นผู้ชาย คุณแม่ดูซิว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเห็นผ่านผ่านมาเห็นอันกระเดาโอ้ย บ่อยากได้ผู้ชายเลย <coughs> ผู้ชายมันดื้อเนาะ <coughs> ดื้อไหม ไปนั่งให้ลุงกอดหน่อยว่า แล้ว กอดหนุ่มกับหมออีจะได้นี่นะไอ้ไม่ไปไหม
ลุงก็ได้ลุงบ่ทันอาบน้ำเนาะร้านก็อาบน้ำเลยเข้าก่อนๆอยู่
บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว
มามานะห้าเท่นนะลูก เร็ว
ย่างหึงแล้วผู้ให้จะโปก
เดี๋ยวแล้ว
อืม
หัวบ่าวตาได้ถาม
อืม
ถ้าว่ามีแต่พังเบิ่งนี่หาก็ได้สามมื้อเนาะอาทิตย์อาทิตย์ที่สี่สิบเอ็ดหาก็สามมื้อ
เมื่อเมื่อเลยบ่เลยเลย อ๋อ
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดอีกสี่มื้อเนาะ
ข้าเมื่อเลยลูกเด้อ
อืมอืม
อีกสี่มื้อจะสี่อาทิตย์
ถึงได้จักมือเขาใส่เส้นให้
สิบเก้ามื้อ ไปต่อรอบซ้อนหนึ่งเก้ามื้อมาแต่มีได้สองคืน
โอ้ย
ที่มื้อวันศีลเอาขึ้นไปนะ เอาขึ้นไปฮอดก็สิบสิบเอ็ดโมงกับสิบสองโมงเขาเจ้าพักเที่ยง บ่ายโมงเขาเจ้าเข้าการ
อืม
สี่โมงแลงมาฮอดเรือน เมื่อ มันบ่อยากเมื่อแล้วมึงเนื้อขามันกว่าเนาะ
ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่
ขาใหญ่ขาทึมนั่นน่ะ เตะบานเก่งบ่ยักเนี่ย โรงเรียนเตะบานบ่ยัก
เล่นไหมเล่นเตะบอลไหม
ว่า เออ ตัวกินข้าวก็ยังแม่ตัว <coughs> รุ่นสามปีแล้วแม่ด้วยแล้วเมื่อหา
กินข้าวกับยังบอกลุงนะแม่ตอนแม่ไม่อยู่
ว่า ก็แม่อยู่กินข้าวยัง
อยู่สุรินทร์น่ะ
ไข่ดาวได้ลูกกู
ไข่เจียว
ไข่เจียวอีก
อืม ไปกินกุ้ง
ลาบหมู
หึ
อืม
ต้มยำกุ้ง
เออ
เพราะ พ่อลาก็เป็นเด้อ
เออ
ลุงเอ้ย
ต้มยำกุ้งว่ะ เห็นไหมต้มยำกุ้งนะเห็นไหม
ไปแนมเห็ดไปเห็นให้กินกับเขา
เหนียง
อืมแต่หญ้าแล้วเห็นให้กิน
อืม
พ่อก็เป็นเงาะป่า
มืองามเนาะดูช่วงนะ
ผมมาผม ใส่บ่
คันบ่เมื่อสองปีแล้วยันอยู่เข้าป่าเลย
นิ้วมือนะ เนาะเบิ่งนิ้วมือนะ
แบบเป็นงอคงแบบ หึ
นิ้วมือนะหล่อเดียว
อืม
นะ
อือมือจะจะแพง
เออ
ลึงๆอยู่ อ้าวนมมื้อละสองสามกล่องกิน
มือแม่มันแหละ
โรงเรียนน่ะ
นมโรงเรียนน่ะบ่ค่อยอยากแล้วกินแต่โพมดรสจืด
อืม
ลังละสามร้อยปลายมื้อนี้ก็มาซื้อเฮือนเบาคงให้ กินสองคนกับน้อง
โอ้กินยังกินนมอยู่เลย
หาหากินรสจืด
อืมกิน
ว่า
คันเรากินรสหวานเนี่ยฟันมันสิผุไวหมายถึงว่า บ่ทันละเฒ่ากับแขวร้อนก่อนจังซี้นะ
อืม
อืม
อืมให้มันกินนมจืดอย่างสูง โอ้ยยังเงิงจะเห็นยังนะยังเงิงอาบน้ำแล้วมันยังเงิงน่ะ
อ๋อคือว่าตัวเอาเมียแล้วว่ะ
ฮะ
สามปีแล้วว่าตัวเอาเมียเลย เห็นไหม
ใครละบ่ว่าแต่ผัวโตเมียยัดพ่อเมียยัก พ่อเมียไหม พ่อเมียน้อยไหม
อัน เออพอพอมีเมียน้อยบ่อยู่อยู่อยู่ทางบ้านตอนแม่บ่อยู่
มีไหมมีสาวบ่ เออ <laughs> ใส่ว่า มันหนึ่งลึงมันจะตีกันอย่างเดียว
เออ ตอนปีอยู่อยู่เนาะ
พังเมื่อมือนี่จะให้นุ่นเล็กมันมาซอยคนเขาเนี่ย
ตายแล้ว
บอกเลยตัวที่มาบอก
มาซอยลุงคนเขามือน่ะ หึ
มาบอก โอ้แก่หัวอีก
เอามาซอยลุงแต่ว่า
เออ
ส่วนผมที่รอดับไปแหละเขาว่า
อืม
พูดอยู่คุมื้อ
สองมืออืมมือละเครื่องขู่แป้ง
โอ้แต่ พอตัวมาไป
แป้งดำหน่อยเด้
โอ้
ยัง
อืม
อืม
หาก็มากินข้าวเที่ยงวัง วังไม่สามารถแต่งงานเฮือนดีเนี่ย
มักพูดแห้งกี่หลอน
กูด เมื่อวานจะไม่ถามไปตาม
ร้อยลง
มันตื่นเนาะ
อืม
คืบกลัวมันกระเทิงนะ
พูดว่าสั่นแท้หัวลงเที่ยวอีก
เออ
เธอคู่แถวกันหน้า <coughs> กันหน้าจะคนละกระทม แต่หวยมันบ่ค่อยมีแล้ว
มันบอกขอนี่แล้วมันน่าแก่
อืมแต่อยู่บ่ได้อยู่นลงตุย
มันไปแล้วไปแล้วมาเรื่อยๆเลย
เออ
ที่แท้เก่งเนี่ยเนี่ย
อืมปลาดุกมันบ่ได้ย่านเด้
อ่า
อืม
ป้าก็บ่หายอีก
ปลาดุกเขามีวิธีกระจับของเขาแต่ว่าเฮ้ย อยู่กับน้องกับลุงบ่แมลงนี่
เนาะ
หาเทนนอนกับลุงบ่แมลง
นอนลุงวะ
เอ้ยซุยแล้วก็มีห้องแอร์คือกัน
เอ๊ะก็เฮานี่เราไปที่ไทยโตน่ะ
อืม
เพื่อต้องว่าน่ะกูดีแล้วอดเนาะ
เออ
เย็นอยู่บ่แอน่ะ ความ
<coughs> บ่ได้ถึงเอ
เอามาเสือพอไปฝากไปให้ลูกค่ะ
นอนแจ้ก็พอมีแต่อีโตเล็กอีอีเอื้อยอีอีน้ำ
เออ
ของมันแอร์มันถังไปเจเด้
เออแม่นอยู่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 ทางหลุมแจ้น่ะแอร์น่ะมันสิบ่เข้าปานใดสิห้อง
อืม พอน่ะเปิดพัดลมกับบักเทน
เออ
อีนิ้วเล็กน่ะเต็มๆเลยอีเอื้อย
เออคันทางสวนพุ่นน่ะแห้งคันลงมาทางหลุมน่ะบ่มีห้องไผคือกัน
แม่น อืมเมื่อคืนแม่แม่หนูขอไปนอนกับสาวเอื้อยได้ไหมหนูร้อน
อืม
น้องดำ
อืม
เห็นมองเห็นมันอาตุ้ยบ่
อีแม่ยิ้มมันนะโอ้ย
<laughs>
ยิ้มแบบ ว่าบ่อะไรตายอยาก
ที่ทั้งหมดโตน่วมเด้อบ่อันนี้นะ
เออครับ
เนอะ
ก็ตัวนู้น
บ่รวยอยู่แท้นี่บ่
จ้ามึงดูโมโมมันน่ะ
เบิ่ง กวดกาเบิ่งดู
<laughs> อายอีกแล้ว
ว่าเบิ่งกวดกาเบิ่งนี่
อีมาเบิ่งหน่อยมาเบิ่งไอ้เทนนะลูก
อืม
เจ็ดปีแล้วก็น้องอีน่ะ
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดกระซำน้องน้ำตัว
อืม
อืม
อืมน้ำก็เจ็ด
เออ
ส่วนมาหานก้าอยู่เบิดมือพวกผู้
<laughs> ตายขาดบ่
อืม
สิจะพากลับบ้านหรือบ่เป็นไง
แม่แม่ไปมาร้านค้า
อืม
ไอ้บันไอ้ติ้งกับเบิดร้อยเศร้านี่ส่งกับน้องจะเฮ็ดหยัง
อืม
อยู่กับละสาว มานอนมานำลุงตุ้ยมาแรงนะ ห้องแอร์แล้วก็มี
อืม
น้ำเย็นแล้วก็มี
เออใครจะมานอนนำ
นอนมา
น้องน้ำบ่
มือแม่กับคนข่าวซอยลุง ไปบอกพ่อมาคนข่าวซอยลุงเด้อหมื่นเด้อ
บอกเอง
บอกเองหุ้ย
เห็นไหม
ไปชงแล้วฮะ
อีน้อยมาหาน้องน้ำนะลูก
แล้ว
ยังบ่ทันถูก
แล้ว
น้องแล้ว
<coughs> ฮอดสี่สิบเอ็ดสัปดาห์บ่คลอดกับไปเตรียมไปหาหมออีก
เออคันสี่สิบเอ็ดสัปดาห์มันบอก
ว่าไปเขาไปสวรรค์แล้วนะเคยบอกไรไงห่างนะ
จะมือ
โอ้สวรรค์แพงหลายไปแถวสองหมื่นกว่าบาท
อะไร
มือแล้ว
ค่ำแล้วจ้า มือจะตื้อแล้วบ่เห็นให้หน้าแล้ว
มือไรสิเกี่ยว
สิเดล่าอะไรพี่น้องจ้า
บ่
พอกันใหม่คลิปหน้าน้องน้ำบ๊ายบาย
บ่แล้ว